และในที่สุด วันนี้ก็มาถึง สวัสดีครับผมแชทอน และในวันนี้เราก็จะมากับสิ่งที่ผมเคยพูดไปเมื่อไลฟ์ไหนสไลด์นี่แหละจำไม่ได้เหมือนกันความจำผมสั้นนะเนอะกับ Lobotomy Corporation Perma Dead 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 ขอบคุณครับ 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 <laughs> พอพอพอเฮ้ยให้ตายสิเยอะเกินไปแล้วเว้ย โดยกฎก็ง่ายๆนะครับผม ผมจะเล่นเล่นเกม Lobotomy Corporation ใหม่โดยรีเซ็ตทุกอย่าง และในครั้งนี้ผมก็จะไม่กด re วัน ต่อให้พนักงานจะตายกันเยอะแค่ไหน ผมก็จะไม่รีและไปต่อให้อย่างนั้นเลย หากพนักงานตายผมจะไม่จ้างเพิ่มด้วยนะ ใช่ครับ ตอนหนึ่งแผนกเนี่ยเราจะมีพนักงานทั้งหมด ห้า คน มีทั้งหมด สิบ แผนก นั่นหมายความว่า ผมจะสามารถจ้างพนักงานได้มากสุดที่ ห้าสิบ คน ไม่ เดี๋ยวนะ ชั้นที่เฟลตมี สอง ชั้น พนักงานก็ต้องบวกอีก ห้า เป็น ห้าสิบห้า คน หากผมจ้างพนักงานครบ ห้าสิบห้า คนแล้ว ถ้าหากมีคนตายขึ้นมา ผมก็ไม่สามารถจ้างเพิ่มได้ นั่นหมายความว่าในกรณีที่เลวร้ายที่สุด ผมอาจจะเหลือพนักงานแค่ สิบ คนในวันที่ สี่สิบ ก็ได้ และถ้าหากพนักงานของผมตายหมด ก็เท่ากับ game over ก็ ง่ายๆแค่นี้เลย ถ้าเข้าใจแล้ว งั้นเราก็มาดูวันแรกกันเลยดีกว่า Let's go วันที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันแรกของเราในการทำงาน ในฐานะผู้จัดการนะครับผม ซึ่งเราจะได้พบเจอกับแองเจล่าที่มาต้อนรับเรา และแนะนำตัวเองว่าเป็น เอ ไอ สาวอัจฉริยะ จากนั้นผมก็จะถามนางเกี่ยวกับบริษัทนี้ นางจึงเล่าให้ฟังว่าโลกปัจจุบันนั้นมันพัฒนาไปมาก จนพลังงานที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานจนขาดแคลน ซึ่งบริษัทของเราได้พบกับสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เรียกว่า Abnormality และเราก็ได้สกัดพลังงานบางอย่างมาจากมัน และด้วยพลังงานที่เราค้นพบทำให้บริษัทของเราขึ้นกลายเป็นวิงส์ของมหานครแห่งนี้ และเราเองก็ถูกเลือกให้มาทำงานในฐานะผู้จัดการ หลังเสร็จสิ้นการอธิบาย นางก็จะกล่าวอวยพรเรา ก่อนจะพาเราไปพบกับหุ่นยนต์อีกตัว ในตอนนั้นเราได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลัง ทันใดนั้นร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าเรา หญิงสาวในชุดทำงานพร้อมกับสมุดพกในมือของเธอ เธอมาถึงที่นี่สายไปหนึ่งนาที ซึ่งเอาตามจริงก็ยอมรับได้นะ เพราะปกติผมสายกว่านั้นด้วยซ้ำ นางแสดงความยินดีกับเราที่เราได้เข้าร่วมกับบริษัท ก่อนจะแนะนำตัวเองว่านางชื่อเมาคุด นางเป็น เอ ไอ เช่นเดียวกับแองเจล่า และนางทำหน้าที่เป็นเซฟิรัสที่ดูแลแผนกควบคุม นางกล่าวว่านางเป็นคนที่ค่อนข้างซุ่มซ่าม แต่นางก็พยายามอย่างเต็มที่เสมอในการทำงาน เพราะอย่างนั้นหากเราต้องการความช่วยเหลือ เราก็สามารถเรียกหานางได้เสมอ ผมทนไม่ไหวอีกแล้วคุณผู้จัดการ คุณอยู่ในนั้นใช่ไหม ผมต้องออกไปจากที่นี่ ผมรู้ว่าคุณทำได้ คุณไม่เหมือนพวกเราสักหน่อยนี่ ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้น ทันใดนั้นก็มีพนักงานคนหนึ่งมาเคาะประตู ขอให้เราช่วยเขา แต่สุดท้ายผมก็ปล่อยให้เมาคุดจัดการเรื่องนี้ ก็นะนี่มันแผนกของเธอนี่ เรื่องข้างในก็ต้องให้คนภายในจัดการ และก็เข้าสู่ช่วงทำงานของวันที่หนึ่ง และนี่ก็คือพนักงานคนแรกของบริษัทเรา โนอา ก็ไม่รู้หรอกนะว่าคิดยังไงถึงมาสมัครงานที่บริษัทนี้ แต่ก็ไม่ต้องห่วงไปหรอก ตราบใดที่ฉันยังอยู่ เธอจะปลอดภัยแน่นอน ไว้ใจได้เลย แล้วก็ได้เวลาเริ่มต้นกับการทำงานวันแรก งานวันแรกก็ง่ายๆนะครับผม ทำงานกับ Abnormality ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากับมันดี ไอหัวกะโหลกผีลอยได้ ซึ่งเนื่องจากวันแรกยังไม่มีอะไรมาก ผมจึงทำงานให้มันเสร็จๆไปก่อน จะได้ขึ้นวันใหม่ แล้วก็เคลียร์ภารกิจ ภารกิจ ภารกิจทำงานกับแอปนอสามครั้ง สำเร็จ วันที่สอง ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะเริ่มวันกัน ในตอนนี้เรามีตัวเลือกแอปนออยู่สามตัว โดยเรามีนกเล็ก แฟรี่ แล้วก็โฉมงามกับเจ้าชายอสูร ซึ่งผมเลือกนกเล็กมา คือคุณก็น่าจะรู้เนอะว่าผมจะเอามันไปทำอะไร แล้วเราก็จะมาพบกับแองเจล่าอีกครั้ง ในครั้งนี้นางจะกล่าวถึงคำขวัญของบริษัทของเรา เผชิญหน้ากับความกลัว สรรสร้างอนาคต เป็นคำขวัญที่ผู้ก่อตั้งเอสร้างขึ้นมา โดยนางจะกล่าวประมาณว่า เทคโนโลยีของเรานั้นเป็นดุจดั่งหนทางรอดของมนุษยชาติ ด้วยสิ่งนี้เราจะสามารถสร้างอนาคตได้อย่างแน่นอน และจากนั้นแองเจล่าก็จะพูดคุยกับเราถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ และบอกว่าพนักงานคนนั้นได้ลาออกไปแล้ว จากนั้นนางก็จะใช้คำพูดเปรียบเปรย บอกเอาไว้ว่าทุกคนในที่แห่งนี้ก็เปรียบดังนักแสดงที่มีบทบาทที่ต้องเล่น การลาออกก็เหมือนกับการทิ้งบทบาทและเดินไปจากเวที ก่อนที่มันจะถึงเวลาอันควร ซึ่งนั่นก็หมายถึงชีวิตของนักแสดงคนนั้นได้จบสิ้นลงแล้ว และนั่นก็คือความหมายของการลาออกนะครับ ง่ายๆก็คือลาออกก็ตายนั่นแหละ ต่อมาเมาคุดก็จะเข้าพบกับเราพร้อมกล่าวชื่นชมเราที่ทำภารกิจสำเร็จ และจากนั้นนางก็จะถามเราว่าเราเคยเจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวกว่า Abnormality ไหม เจ้าสิ่งมีชีวิตพวกนั้นไม่ได้ถูกคุมขังเอาไว้ และปรากฏตัวขึ้นมาตามหัวมุม การเจอพวกมันเนี่ยค่อนข้างอันตราย เพราะว่าเรายังไม่มีข้อมูล จึงต้องตื่นตัวไว้เสมอ ไม่ว่าแผนของเราจะดีมากแค่ไหน แต่เราก็ไม่สามารถควบคุมสิ่งที่ไม่รู้ได้ และบางครั้งตอนที่ฉันเจอพวกนั้นฉันก็รู้สึกแปลกๆ มันไม่ใช่ความกลัว มันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างออกไป น่าแปลกเนอะ ฉันรู้สึกคลื่นไส้ ราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างในร่างกายมันจะไหลออกมา และรู้สึกเหมือนกับว่าไม่เป็นตัวของตัวเอง เหมือนมีบางอย่างกำลังดิ้นในท้องเลย ทีละนิด ทีละนิด และก็เข้าสู่การทำงานวันที่สองนะครับ พร้อมกับยินดีต้อนรับพนักงานใหม่ กาเบรียล่า วันนี้ก็เหมือนกับวันก่อนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ผมแค่อยู่ฟาร์มของนิดหน่อย ให้ได้ชุดเกราะและทำภารกิจ จากนั้นก็เป็นอันจบวัน เร็วดีเนอะ ว่าไหม ภารกิจทำงานออกมาให้ดีสี่ครั้ง สำเร็จ แล้วก็ก่อนขึ้นวันที่สามเนี่ย ผมมีแอปนอสามตัว ซึ่งพูดตามตรงเลยว่าผมเองก็จำไม่ได้ทุกตัวหรอกนะ และผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวตรงกลางคือตัวอะไร เพราะแบบนั้นก็เลยเลือกมา วันที่สาม วันนี้เราได้เจอกับแองเจล่าอีกครั้ง ในครั้งนี้นางจะกล่าวถึงความพิศวงของเลขสามกับพรสามข้อ ถ้าหากสมมุติว่าเราสามารถขอได้ เราอยากจะขออะไร โดยผมตอบไปว่า ขอให้วิญญาณได้เติบโต นางจะเงียบไปสักพักก่อนกล่าวว่า เคยมีคนตอบแบบนั้นเช่นกัน นางจึงถามความหมายของคำว่าวิญญาณกับคนคนนั้น แต่น่าเศร้าที่นางจำไม่ได้แล้วว่าคำตอบคืออะไร ก่อนนะ ข้อมูลมีจำกัด เราต้องลบเรื่องไร้สาระทิ้งไปบ้าง นางกล่าวมาอย่างนั้น และจากนั้นเราก็ได้พบกับเมาคุดอีกครั้ง นางจะชื่นชมเรา และแสดงสมุดจดบันทึกให้เราดู นางต้องมีสิ่งนี้ติดตัวเสมอ เพื่อที่นางจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง และจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาด นางรู้ดีว่าแองเจล่ากังวลเกี่ยวกับนาง แต่นางบอกว่านางเองก็เคยทำงานแบบนี้มาก่อน นางรู้สึกเหมือนเคยทำอะไรที่คล้ายกันแบบนี้เมื่อหลายปีก่อน อาจจะก่อนที่นางจะถูกสร้าง อาจจะก่อนที่นางสามารถคิดประมวลผลได้ด้วยซ้ำ เหมือนกับว่านางเคยปรารถนาในสิ่งเดียวกัน ในสักแห่งที่ไม่ใช่ที่นี่ ทันใดนั้นแองเจล่าก็เข้ามาขัดจังหวะทันที เธอบอกกับเมาคุดว่าให้ไปเขียนรายงานให้เสร็จ เมื่อเมาคุดจากไป นางก็กล่าวกับเราว่า เอ ไอ ในที่แห่งนี้ทุกตัวยกเว้นนาง มักจะมีความไม่เสถียร และของเมาคุดถือว่าเลวร้ายมากที่สุด แต่นางก็ยังยิ้มและไม่บ่นอะไร เพราะเป็นแบบนี้มันทำให้นางควบคุมมังคุดได้ง่ายกว่า แล้วก็เข้าสู่วันที่สามพร้อมกับสมาชิกใหม่จูเลียโต โดยผมได้นำชุดที่ได้มาสวมใส่ให้กับพนักงานของผมและเริ่มต้นทำงาน และผมก็พบว่าผมได้เลือกหมาเข้าบริษัท ไอหมาผีที่มันกลายร่างได้ พูดตามตรงมันไม่ใช่ตัวเลือกที่แย่ ผมจึงไม่มีปัญหามาก ในตอนแรกผมตั้งใจว่าจะฟาร์มยาวๆ ใช่แค่ในตอนแรกนะนะ เว้นแต่ว่า Well ก็อย่างที่คุณเห็น ผมส่งคนไปทำงาน แต่ผมไปไม่ทัน ทำให้ไอหมานั่นหลุดออกมา ด้วยพลังของพนักงานของผมในตอนนี้ มันยังสู้ไม่ได้แน่นอน ผมจึงจำใจต้องกดจบวันอย่างเลี่ยงไม่ได้ ภารกิจทำงานในขณะที่เกิด meltdown ล้มเหลว วันที่สี่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มันเป็นไอเทมซึ่งผมก็จำเจียวนั่นแหละ ผมไม่ได้ คือเอาตามจริงนะ ผมไม่ได้ใช้เลยพวกไอเทมพวกเนี้ย ไม่เคยกดใช้สักครั้ง เพราะงั้นผมก็เลยสุ่มๆไปเถอะ ไม่ไม่สำคัญอะไรหรอก ในวันที่สี่นะครับผม แอนเจล่าได้มาพบกับเราพร้อมกับแชมเปญ นางกล่าวว่าวันนี้เราควรดื่มกันหน่อย ไม่ใช่เพราะวันเกิดพนักงาน หรือเป็นวันสำคัญอะไรหรอก แต่นี่เป็นวันแรกที่มีพนักงานตาย และจากนี้ก็จะมีอีกเยอะ นางจึงชวนเรามาดื่ม เพื่อสรรเสริญแด่ผู้ที่ล่วงลับ แด่เกียรติยศแห่งการเสียสละ และก็เข้าสู่การทำงานของวันที่สี่ ผมไม่ได้จ้างพนักงานเพิ่ม แต่ผมเอาแต้มไปอัปเกรดพนักงานให้เก่งขึ้นก่อนจะเข้าไปสู่วันทำงาน ในวันนี้ทุกอย่างดำเนินไปอย่างราบรื่น ไม่มีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นเป็นพิเศษ ไม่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 พอลองนึกดูแล้ว มี มี ไอหมา ไอหมามันหลุด แถมมันยังบั๊กด้วย ถึงแม้มันจะบั๊กแค่แป๊บเดียวก็เถอะ แต่ยังโชคดีที่ว่ามันกลับไปก่อน ก่อนที่จะมีคนตาย ผมจึงสามารถจบวันได้โดยไม่มีปัญหาอะไร ภารกิจทำงานในขณะที่เกิด meltdown สำเร็จ วันที่ห้า แองเจล่าจะถามเรานะครับว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ผมจึงตอบไปว่าก็ธรรมดาเรื่อยๆนะ ซึ่งนางก็พูดว่า คนในที่แห่งนี้นะแค่ได้ใช้ชีวิตธรรมดาก็ดีมากโขแล้ว มีแค่ไม่กี่คนที่จะสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ และนางก็จะเปรียบเปรยว่าชีวิตคนเรานั้นก็ไม่ต่างจากเมล็ด ต้องการดินที่ดี อากาศที่เหมาะสม และน้ำสะอาด จึงจะสามารถเติบโตได้ แต่ผู้คนส่วนใหญ่กลับถูกหว่านลงไปในดินแดนแห้งแล้ง นางไม่สามารถหาน้ำหรือควบคุมอากาศได้ แต่นางจะคอยช่วยเหลือเราให้เหมือนกับดินที่มีคุณภาพ เพื่อที่เราจะได้เติบโต ตัดภาพมาทางฝั่งของเมาคุดซึ่งตอนนี้นางกำลังพูดคุยกับเซฟิรอสอีกสองตน นั่นก็คือฮอตและเยซอส เยซอสได้กล่าวว่าแค่แผนกของนางรับมือกับบททดสอบไม่ไหวหรอก ฮอตก็กล่าวเสริมด้วยความเป็นห่วงพนักงาน แต่เมาคุดก็ยังหัวรั้นไม่ฟังใคร และบอกว่านางรับมือไหว ฉันไม่ต้องการคนอ่อนแอในแผนกของฉัน คนอ่อนแอก็สมควรที่จะถูกกำจัดและก็ตายตายไปให้พ้นจากแผนกของฉัน ถ้าจะทำงานในแผนกควบคุมก็ต้องมีความสามารถมากกว่าคนอื่น นี่ผู้จัดการช่วยพูดอะไรหน่อยสิ คุณเองก็แต่เฝ้ามองพนักงานที่อ่อนแอพวกนั้นจากออฟฟิศที่ปลอดภัยไม่ใช่หรือไง นี่พูดอะไรกันบ้างสิ อืม ขอบคุณที่มาหานะ มันทำให้ฉันมีความสุขมากเลยละ พวกเราเซฟิรอสชั้นบน มาเจอกันบ่อยๆก็ดีนะ ประกาศถึงเซฟิรอสชั้นบนทุกคน ประกาศถึงเซฟิรอสชั้นบนทุกคน ความเสียหายทางอารมณ์ของแผนกควบคุมพังจนเกือบหมดแล้ว เซฟิรอสคนอื่นมัวแต่ทำอะไรอยู่ คิดจะดูอย่างเดียวหรือไง แผนกควบคุมล้มเหลวในการรับมือกับบททดสอบ แผนกที่อยู่ใกล้เคียง กรุณาให้ความช่วยเหลือทันที และก็เข้าสู่การทำงานวันที่ห้านะครับ ผมเองก็อัพค่าสถานะตัวละครนิดหน่อยและลุยงาน เนื่องจากตอนนี้พนักงานของผมเก่งระดับหนึ่งแล้ว ผมจึงตัดสินใจฟาร์ม ฟาร์ม stat พนักงานแบบยับยับเลยนะครับผม แล้วก็หาของสวมใส่ให้พนักงานด้วย และมันก็กินเวลาไปนาน นานมากๆ ผมนั่งฟาร์มเป็นชั่วโมงเลย เพราะยังไงมันก็ยังไม่มีบททดสอบมา และพออ้าวจริงสิ พูดถึงเรื่องของสวมใส่แล้ว ผมก็ต้องพูดถึงคนนี้เลย มึงทำรอบเดียวได้ โนอา มึง What the hell โนอาทำรอบเดียวได้ ไอ้กาเบรียล่านี่ทำตั้งนานนะ ทำหนึ่งวันเลยนะ โนอาทำรอบเดียวได้เลยอ่ะ บ้าไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ กาเบรียล่ากำหมัดแล้วนะ <laughs> โนอา เยบ้านี่ทำงานรอบเดียวได้ได้ของสวมใส่มาเฉยเลย ในขณะที่กาเบรียล่าต้องทำงานอยู่นานกว่าจะได้ แถมยังเป็นคนแรกด้วยนะที่มีของสวมใส่ถึงสองอย่างในตัว ไอ้เจ้าแม่แฟชั่นเอ้ย ช่วยไม่ได้นี่นา คุณผู้จัดการ ก็ฉันมันคนมีดวงนี่นา เดี๋ยวใครให้เข้ามาในออฟฟิศฉันออกไปเลยไป แล้วก็อย่าอู้ด้วย ฉันเห็นนะเว้ย กล้องของฉันจับตาดูอยู่ตลอดนะ จ้าจ้าจ้า เข้าใจแล้วนะ เฮ้อก็นั่นแหละ ตอนนี้ผมก็ฟาร์ม stat พนักงานไปก่อน จึงไม่มีเรื่องอะไรพิเศษ แล้วก็จบวันไปอย่างง่ายดาย วันที่หก พูดตามตรงว่าผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเลือกตัวอะไรเข้ามา ผมก็ได้แต่หวังว่ามันจะไม่สร้างความชิบหายกับผม ในวันนี้แองเจล่าจะกล่าวเรื่องการพูดคุยกับพนักงาน การพูดคุยนั้นเกิดขึ้นได้ แต่อย่าเผลอตัวมากไป แค่กล่าวให้กำลังใจ และพูดขอบคุณสำหรับการทำงานก็พอ ไม่ต้องผูกพันอะไรกันมาก ถ้าพนักงานมีปัญหา ก็ซื้อตู้กดน้ำไปตั้งในแผนก เดี๋ยวก็พอใจกันเอง และก็สรุปสุดท้ายนะครับ เราก็ได้เวลามาดูพนักงานของเรากันดีกว่า โนอาพนักงานระดับสี่ ค่าแดง อี เอ็กซ์ ค่าขาวสี่ ม่วงกับฟ้าสาม ของสวมใส่สองอย่างคือหูหมากับสร้อยนก กาเบรียล่า พนักงานระดับสี่ ค่าสีแดงสี่ ค่าสีขาว อี เอ็กซ์ ค่าสีม่วงกับฟ้า สาม ใส่มงกุฎน้ำกับสร้อยนก จูเลียต ระดับสี่ ค่าแดงสาม ค่าขาวสี่ ค่าม่วงห้า ค่าฟ้าสาม ใส่หูหมากับสร้อยนก และนี่ก็ถือว่าเป็นอันจบวันที่หนึ่ง ไม่สิ ต้องเป็นจบตอนที่หนึ่ง